เปิดแล้วข้าวขาหมูซอโบเยาวราชสาขาหนองสมบูรณ์นครสวรรค์ ระหว่างประตู สิบเอ็ด ถึง สิบสอง ลิ้มชิมรสขาหมูรสเด็ดเนื้อนุ่มละมุนหนังละลายในปากชุ่มฉ่ำน้ำพะโล้ราดน้ำจิ้ม พริกดองแสนกลมกล่อมรสชาติถูกใจจานใหญ่ คุ้มค่าอิ่มจนจุก จังหวัดนครสวรรค์ส่งสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนไปช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้ วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บริเวณหน้าศาลากลาง จังหวัดนครสวรรค์นางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้จัดพิธีปล่อยขบวนรถ และกำลังพลสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาที่กำลังประสบอุทกภัยน้ำท่วม จึงมีความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องใช้กำลังพลสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดนครสวรรค์จำนวน สามสิบหก รายไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนกว่าภารกิจจะเสร็จสิ้น ทั้งนี้ทางหน่วยงานทุกภาคส่วนในจังหวัดนครสวรรค์ อาทิอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ และหน่วยงานต่างๆ ได้ระดมสิ่งของจำเป็นไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งเครื่องดื่มน้ำดื่มเครื่องใช้ที่จำเป็นในชีวิตประจำวันตลอดจนเวชภัณฑ์พื้นฐาน เพื่อนำไปบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่กำลังประสบภาวะน้ำท่วมในพื้นที่และนำไปใช้ในการปฏิบัติภารกิจอีก ทั้งทางศูนย์สื่อสารกรมการปกครองเขตศรีนครสวรรค์
รายงาน
ได้สนับสนุนอุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารวิทยุคมนาคม ชนิดมือถือ บี ที เอส ไว้ใช้ในการปฏิบัติหน้า ทางด้านนางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์กล่าวว่า ด้วยกองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดนแจ้งว่า ให้สนับสนุนกำลังพล เพื่อที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้จากสถานการณ์ภัยพิบัติ โดยจังหวัดนครสวรรค์ได้ส่งกำลังพลสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจำนวน สามสิบหก ราย พร้อมกำลังกล่าวขอบคุณกำลังพลสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนและกล่าวให้กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้ขอให้สามัคคีดูแล ซึ่งกันและกันและปฏิบัติหน้าให้เต็มกำลังความสามารถ